ปวดศีรษะไมเกรนกำเริบ เราจะดูแลตัวเองเบื้องต้นได้อย่างไร สวัสดีครับ หมอโกวิทนะครับ ท่านทราบหรือไม่ครับว่าบางทีเนี่ยคนที่เวลาพอเป็นไมเกรนแล้วอ่ะเนื่องจากมันปวดรุนแรงถูกไหมครับ ปวดมากจนบางทีเราก็ไม่รู้จะดูแลตัวเองอย่างไร คือแน่นอน การปวดศีรษะไมเกรนเนี่ยมันปวดได้มันต้องมีสิ่งกระตุ้นถูกไหมครับคราวนี้สิ่งกระตุ้นเนี่ยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อแรกเลยที่เราต้องทำเลยก็คือ เมื่อเราปวดศีรษะไมเกรนเราต้องเลี่ยงสิ่งกระตุ้นนั้นๆ เพราะว่าแต่ละคนมีความไวต่อสิ่งกระตุ้นไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราถึงต้องรู้ว่าเรา มีอะไรเป็นสิ่งกระตุ้น เช่น บางคนมีอาหารเป็นสิ่งกระตุ้น อาหารพวกไหนบ้างล่ะ เช่นพวกช็อกโกแลต พวกชีส หรือแม้แต่พวกกาแฟ กาแฟนี่บางคนกินแล้วก็เหมือนจะดีขึ้นนะครับ แต่บางคนกินก็แย่ลง ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นน้ำหอม กลิ่นธูป หรืออะไรก็ตามที่มันมีกลิ่น มันก็จะทำให้เรามีอาการกระตุ้นให้ปวดศีรษะไมเกรนได้ หรือเราอยู่ในที่อากาศร้อนๆหนาวๆ โดยเฉพาะอากาศร้อนเนี่ยมันก็กระตุ้นให้ไมเกรนกำเริบได้ บางคนก็ถูกกระตุ้นด้วยภาวะความตึงเครียดนะครับ คือความตึงเครียดเนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการปวดศีรษะที่เขาเรียกอาการปวด tension มันจะปวดตั้งแต่บ่าปวดขึ้นคอ อาการปวดศีรษะ tension เนี่ยมันกระตุ้นให้อาการไมเกรนกำเริบได้ หรือแม้แต่การนอนดึกการพักผ่อนน้อย อันนี้ก็ทำให้ไมเกรนกำเริบได้ เพราะฉะนั้น ข้อแรกเลยสำคัญที่สุดก็คือเราต้องเลี่ยงปัจจัยกระตุ้น บางคนก็เลี่ยงปัจจัยกระตุ้นแต่มันยังเจ็บอยู่ทำยังไงล่ะ เราเลี่ยงแล้วถูกไหมครับ ไมเกรนเนี่ยมันจะ ไม่ชอบสิ่งที่มันไม่ชอบคือไม่ชอบเสียงดัง ไม่ชอบแสงจ้า ไม่ชอบอากาศร้อนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวเองไปอยู่ในห้องแอร์เย็นๆ แล้วก็ต้องอยู่ในบรรยากาศที่เงียบนะครับ ไม่มีเสียงดัง และก็ปิดไฟให้มืดสนิท แค่ทำแค่นี้บางคนไมเกรนก็จะเริ่มทุเลาลง หรือถ้ายังปวดเยอะอยู่นะครับก็หมอก็แนะนำว่าใช้น้ำ cold pack นะครับมาประคบตรงตำแหน่งที่ปวด มันก็จะทำให้อาการปวดที่เกิดจากเส้นเลือดขยายแบบตุบๆอาการดีขึ้นได้ สมมติมันดีขึ้นแหละ แต่มันก็ยังไม่หาย ก็อาจจะเลือกยาบางชนิดมากินเพื่อแก้ไขอาการปวดแบบเฉียบพลันนะครับ บางคนจะเข้าใจผิดว่าพอเป็นไมเกรนแล้วต้องอดทนให้นานที่สุดและไม่ยอมกินยาแก้ปวด การทำแบบนั้นเนี่ยจะยิ่งส่งผลให้ไมเกรนมันกำเริบเร็วขึ้น บอกเลยว่าไมเกรนเนี่ยลักษณะการเกิดโรคมันคล้ายๆกับโรคลมชัก เหมือนกันครับ ถ้าเราปล่อยเป็นนานๆก็ทำให้เราชักอยู่นานๆ เวลาเราเป็นลมชักอยู่นานๆนั่นหมายความว่าความเสียหายที่เกิดกับสมองมากขึ้น หรือหมอมักจะเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งว่าเวลาเราเป็นไมเกรนเราปวดศีรษะอยู่มันก็เหมือนกับมีใครเอาไฟมาเผาที่สมองเราอยู่ เมื่อมีไฟเผาที่สมองเราอยู่เราต้องทำไงครับ เราต้องดับถูกไหมครับ การที่ดับนั่นแหละให้เร็วที่สุดนั่นคือการรีบกินยาแก้ปวดเพื่อให้อาการปวดหายไปอย่างรวดเร็วที่สุด ยิ่งเราปล่อยให้อาการปวดนาน มันยิ่งทำให้อาการไมเกรนเป็นรุนแรงและก็หนักขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกยาแก้ปวดมากิน ยาแก้ปวดกลุ่มแรกที่จะเป็นยาสามัญประจำบ้านที่หลายๆคนก็รู้จักแล้วเช่นพอนสแตนที่ผู้หญิงเอามากินแก้ปวดเมนเนี่ยก็สามารถแก้เรื่องปวดไมเกรนได้ หรือแม้พวกไอบูโปรเฟนนะครับไดโคฟีแนกพวกนี้แต่เป็นพวกกลุ่มที่ออกฤทธิ์เร็วนะครับไอพวกที่ออกฤทธิ์ช้าเนี่ยไม่ค่อยตอบโจทย์เพราะกว่ามันจะออกฤทธิ์ไมเกรนมันเป็นนานแล้วเพราะเอาตัวที่ออกฤทธิ์เร็วก็จะช่วยเรื่องอาการปวดศีรษะไมเกรนได้ดี บางคนอาจจะกินยาพาราร่วมด้วยได้นะครับ แต่ว่ายาพาราไม่ใช่ยาหลักในการรักษาไมเกรน พอเรากินยาแล้วทำอะไรทุกอย่างแล้ว แต่ก็ยังไม่หาย หรือบางคนมีอาการอย่างอื่นเพิ่มมากขึ้น เช่น มีอาการปวดศีรษะมาก อาเจียนไม่หยุด หรือมีอาการตาพร่ามัวแขนขาอ่อนแรง อะไรแบบนี้ถ้าท่านเป็นแบบนี้นะครับ ท่านต้องรีบไปปรึกษาหมอที่ท่านไว้ใจมากที่สุด เพราะว่าแสดงว่าการเป็นไมเกรนของท่านมันเป็นรุนแรง หรืออาจจะเป็นโรคอย่างอื่นที่ท่านเข้าใจว่าท่านเป็นไมเกรน แต่จริงๆมันไม่ใช่ อาจจะเป็นเส้นเลือดในสมองโป่งพอง อาจจะมีเลือดออกในสมอง มีเนื้องอกในสมอง หรืออาจจะเป็นอาการของอาการปวดจากสาเหตุอย่างอื่นที่เป็นอันตรายต่อชีวิต ข้อมูลเบื้องต้นที่หมอพูดไปนะครับ ก็หมอคิดว่ามันจะมีประโยชน์ต่อคนที่ฟังนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ หมอก็อยากให้คนที่เป็นไมเกรนทุกคนเนี่ยหายจากโรคที่เป็นไมเกรนนะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง รวมถึงไม่ปวดศีรษะ รวมถึงสุขภาพกายในด้านอื่นๆ ก็แข็งแรงด้วยนะครับ หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆได้ดูและอย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปที่น่าสนใจจากหมอโกวิทภูเก็ต ตรวจรักษาทุกโรคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ